วิธีคิดมี4ออ่างครับมาฝากท่านอย่างแรกเนี่ยภาษาอังกฤษได้ยินคำนี้บ่อยมากเลยเขาบอกว่าเป็นคำที่แปลเป็นภาษาไทยยากนะครับคือ resilience การปรับเปลี่ยนที่เราจะต้องหมุนตัวเองให้รวดเร็วตามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอธิบายยากแต่ว่าไอ้ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคำว่า resilience เขาบอกว่ายุคนี้ถ้าเป็นยุคโควิดเนี่ย resilience สำคัญแต่ว่าการที่เราจะปรับเปลี่ยนมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งมีความสำคัญก็คือเรื่องของอดทนในเรื่องที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดแล้วมันเกิดแล้วเราต้องพยายามที่จะดำเนินงานต่างๆต่อไปเราจะมีความอดทนมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแล้วเราก็ต้องอดทนไปอีกสักพักใหญ่บางคนไม่ได้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเร็วขนาดนี้ในหลายเรื่องเนี่ยวันนี้ก็ต้องพยายามอดกลั้นอดทนเอาไว้ว่ามันเปลี่ยนเร็วจริงๆในช่วงที่ผ่านมา KTBGS เองก็พยายามจะสื่อสารอยู่นะครับคนที่อดทนทำงานในเรื่องราวต่างๆแต่คราวนี้มันจะมีประเด็นเรื่องของการอดทนกับสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่รอบตัวเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปความอดทนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันก็จะต้องเกิดขึ้นมันไม่ใช่ยุคสมัยแบบเมื่อหลายปีที่แล้วที่เราสามารถวางแผน3ปี5ปีได้นะครับวางแผน3วัน5วันดีกว่าก็โควิดไม่เคยรอเราอ่ะมันเปลี่ยนแปลงข้ามคืนไม่เคยมีใครเกิดเหตุการณ์และเผชิญเหตุการณ์นี้มาก่อนในชีวิตเลยนะนี่คือครั้งแรกของเราอันที่2คือต้องอุดรูโหว่ใช้โอกาสนี้ในการมองเห็นว่ามันมีรูโหว่ไหนบ้างที่อยู่ในงานของท่านรูโหว่ที่อยู่มานานแต่เราไม่เคยเห็นเลยเพราะเราคิดว่าเราชินกับการทำงานแบบเดิมงั้นโอกาสของการอุดรูโหว่ต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นประเด็นหนึ่งคืออุดรูโหว่ต้นทุนอีกประเด็นหนึ่งคืออุดรูโหว่ความรู้ตลอดเวลาท่านได้เห็นความรู้เรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งแต่ถ้าไม่ใกล้ตัวจริงๆอ่ะเราจะไม่ได้เอามาใช้แล้วมากกว่านั้นคือพอเรื่องมันเข้ามาใกล้ตัวบางทีลืมไปด้วยซ้ำว่ามีความรู้นี้ดังนั้นเนี่ยการอุดรูโหว่ความรู้เรื่องของโควิดจะมีความสำคัญมากเพื่อจะลดปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นคือปัญหาอุดรูโหว่เรื่องของความรู้แต่ว่าย้อนกลับไปอุดรูโหว่ในเรื่องของกระบวนการในการลดต้นทุนต่างๆด้วยนะครับในเรื่องของธุรกิจพวกนี้ต้องคิดตลอดเลยนอกจากอุดรูโหว่ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลดเวลาที่ไม่จำเป็นใช้ อันถัดไปให้คิดถึงโอกาสแล้วเรามองเป็นมุมโอกาสได้เยอะหรือเปล่าคำตอบคือได้นะครับจากคุณแม่บ้านที่มีทักษะในการทำความสะอาดที่ดีอยู่แล้วเพิ่มทักษะในเรื่องของการทำความสะอาดบวกเทคโนโลยีบางอย่างเข้าไปก็ตามที่ท่านเห็นอยู่มันก็กลายเป็นโอกาสของ KTBGS การทำแบบนี้ก็ทำได้นี่นาแนวคิดอย่างนี้เกิดขึ้นมันเชื่อมต่อเลยว่ามันอาจจะเกิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆได้ไม่งั้นเนี่ยพออยู่ในโลกของโควิดแล้วมันมีแต่เรื่องของอุปสรรคมันก็จะกลายเป็นประเด็นปัญหาทำให้เราเครียดอย่างเดียวแต่จริงๆมันมีโอกาสอยู่หลายอย่างด้วยกันใช้โอกาสนี้นั่งอยู่หน้าจอหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะอัปเดตตัวเองให้ทันต่อสถานการณ์ต่างๆไปด้วยก็ถือเป็นโอกาส up skill วันนี้ทุกคนลำบาก2มือคงไม่พอ KTBGS ของเราคงจะต้องมี1ใจ ก็คือใจบริการตัวที่ 4 มันก็จะมีประเด็นเรื่องของความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเกิดขึ้นในเรื่องของการคิดในช่วงที่เกิดโควิดทุกคนก็ลำบากหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราหาความผิดหรือไม่พอใจมันก็จะมีเรื่องไม่พอใจในชีวิตได้เยอะมากถ้าเราไปรุ่มเครียดและสร้างความเครียดเข้าไปอีกหนึ่งเรื่องก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความเอื้ออาทรก็จะมีความสำคัญและกิจกรรมต่างๆที่ท่านทำขึ้นมาก็จะเริ่มเห็นว่ามันก็มีการใส่ประเด็นเชิงเอื้ออาทรวันนี้เนี่ย KTBGS ก็พยายามทำกิจกรรม Happy Money ให้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าเราพยายามจะเอื้ออาทรคนในแล้วก็ให้ความรู้ในการดูแลกระเป๋าของเขาคิดให้รอดคิดให้รุ่งเนี่ยมันจะมีด้วยกัน4ออ่างอันที่1คืออดทนไม่ใช่อดทนในเรื่องของการทำธุรกิจเพียงอย่างเดียวแต่อดทนกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากเพราะไม่มีใครเคยเจอเรื่องนี้มาก่อนคิดแบบที่2คืออุดรูโหว่รูที่1คือเรื่องของธุรกิจเราจะได้เห็นว่ามันเคยเป็นรูโหว่เราไม่เคยเห็นมาก่อนห้องประชุมนี้มันไม่ต้องใช้นี่นะเอ๊ะการทำแบบนี้มันไม่ต้องเซ็นสดนี่นะมันเซ็นออนไลน์ได้พวกนี้เนี่ยมาอุดรูโหว่กันอีกอย่างหนึ่งคืออุดรูโหว่ความรู้อันที่3คือโอกาสท่านต้องมองอุปสรรคให้มีโอกาสเสมอถ้าเห็นแต่อุปสรรคอย่างเดียวมันจะทำงานต่อไม่ได้และจะใช้ชีวิตต่อยากใช้เครื่องมือให้มากขึ้นที่เก็บข้อมูลที่เป็นโอกาสเช่น Google Trend หรือ Website Trend และสุดท้ายอย่าลืมประเด็นเรื่องของใจบริการหรือการเอื้ออาทรก็เป็นอีกหนึ่งอ 4 ออ่างนะครับอดทนอุดรูโหว่โอกาสแล้วก็เอื้ออาทร